สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณครูอะไรเอ่ย
ค่ะ นางสาวพลอยไพลิน ยอดจันทึกนะคะ จากโรงเรียนคำเตยวิทยาค่ะ
ค่ะ คุณครูทราบข่าวได้ยังไงคะกับการประกวดในครั้งนี้
ก็ติดตามจากเพจ Facebook ของ
ของราช
ราชบัณฑิต ใช่ค่ะ ก็ติดตามตลอด แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เข้าร่วม อันนี้คือว่าเป็นครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
ใช่ สำหรับระดับมัธยมที่ส่งนักเรียนเข้าประกวด ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วที่โรงเรียนมีประถมไหม
ไม่ค่ะ เป็นโรงเรียนมัธยม
อ๋อ มัธยมเลยเนาะ แล้วในความรู้สึกของครูเกี่ยวกับกิจกรรมนี้
ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนบางทีเราอาจจะหลงลืมรากเหง้าของในท้องถิ่นเรา ให้ความสำคัญกับอะไรที่มันเป็นสากลหรือว่านานาชาติมากจนเกินไป จนเราลืมว่าใกล้ตัวหรือว่าใกล้บ้านเราก็มีสิ่งดีๆ ที่อยากจะพัฒนาส่งเสริมแล้วก็ต่อยอดให้กับเยาวชนได้เหมือนกันค่ะ ใช่
แล้วในส่วนของทางโรงเรียนเนี่ยได้ส่งเสริมเรื่องการใช้ภาษาถิ่นกับนักเรียนยังไงบ้าง
จริงๆ ที่โรงเรียนเนี่ย อยู่ยโสเนี่ย เว้าอีสานเด้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ กะเว้าภาษาอีสานกันเป็นเรื่องปกติ คือการเว้าลาวหรือเว้าอีสานนี่บ่แม่นเรื่องแปลก หรือบ่แม่นเรื่องน่าอาย เป็นแนวม่วนด้วยซ้ำ แล้วก็ทั้งครูทั้งนักเรียนทั้ง ผอ. ก็คือเว้ากันแตกแซวๆ ใส่กัน เฮาบ่มีการแบบว่ามาบูลลี่กันว่า อุ๊ย เว้าหยังนี่ ไม่มีค่ะ แล้วก็แบบว่าเวลามันมีกิจกรรมหรือว่าเวทีที่มีการประกวดในลักษณะเนี่ย เฮาก็สนับสนุน ผอ. เพิ่นก็ส่งเสริม อยากให้นักเรียนได้มีโอกาส ได้เข้ามาประกวดในกิจกรรม หรือว่าในเวทีที่มันแบบใหญ่ๆ จั่งซี้นะค่ะ แม่นค่ะ
สุดท้ายอยากจะให้ฝากฮอดถึงคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังในเรื่องของการใช้ภาษาถิ่นค่ะ
ค่ะ กะอยากฝากถึงทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ บ่แม่นว่าเฮาสิอยู่ภาคใด กะภาษาถิ่นบ่แม่นเรื่องน่าอายเด้อค่ะ เว้าไปโลดค่ะ ไปกรุงเทพฯ ก็เว้าลาวนี่ล่ะค่ะ บ่ต้องไปอายเพิ่นเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาต้องมีความภูมิใจในบ้านเกิดเมืองนอนของเฮา คันบ่มีบ้านเฮาก็บ่มีเฮาทุกมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณครู